ตายหนึ่งครับ เออมา เออตายหนึ่งเออมา โอ้โห sniper นี่มัน ดูเดือดจริงๆ เดินยิงเลยทีเดียว <laughs> สวัสดีครับ ชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ท่านในเกม Insurgency Sandstorm นะครับ ก็ผมเพิ่งเก็บเลเวลได้ สิบสอง ครับ ซึ่ง สิบสอง เนี่ยก็จะปลด ในส่วนของคลาส sniper นะครับ ก็ไหนๆก็ปลดแล้วนะครับ ไปเล่นกันดีกว่า ก็มีคนบอกว่าพี่เล่นสังหารศัตรูดิ เอ้ยเล่นแบบสู้กับ เอ ไอ เอ ไอ โหดมากนะครับ ไว้ไว้ค่อยเล่นแล้วกันนะครับ ไป เราจะมาเล่นโหมดอันนี้กันนะ เอา Domination ออกนะครับ เป็นโหมดแบบ เอ่อบุกยึดประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเล่น Domination เนี่ยมันจะทุกคนจะเล่นอาวุธอะไรก็ได้นะครับ เราจะเล่นแบบนี้ฮะ เอาแบบเดือดๆกันไป ลุย มาครับผม ลุยกันครับกับ sniper นะครับ วันนี้จะเป็นหน่วย sniper rifle นะครับทุกคน เอ่อ มันจะมี สาม กระบอกด้วยกันนะครับ มี เอ็ม ยี่สิบสี่ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นเหมือน Barrett ใช่ไหมเออ แล้วก็ เอ็ม สิบสี่ เอ็ม เค สิบสี่ อี บี อาร์ เราเป็นกระบอกนี้ก่อนแล้วกัน เจ็ด เท่าไป อ่า เพิ่มอัตราการยิง โอเค ใส่ขาซ้ายไหม ไม่ใส่แล้วกันฮะ เอ่อ โอเค ตามนี้ไป ระเบิดควันระเบิดอะไรเรียบร้อย ไปฮะ ลุยครับ อันนี้ต้อง ป้องกันก่อนนะครับ
We're defending, guys.
โอเค เรา defense นะครับ รับทราบเพื่อน เราเล่น เอ่อ sniper นะครับ เรา ต้องป้องกัน
Just F Y I.
ศัตรูจะมาทางไหนเอ่ย เอ่อ น่าจะมาทาง นี้ครับ
six hundred and nine, and that's the only thing you have to say.
ผมขึ้นข้างบน ก่อนครับ ขึ้น ข้างบนขึ้นข้างบนมีมุม
No, I mean, yeah, I played this game a couple times, so I,
มุมยิงไหม เพื่อน
I can tell we're defending.
อย่าเพิ่งพูดเยอะ หามุมยิงก่อน
Wow.
หรือผมไม่ควรดันวะ
No, I don't play World of Warcraft.
<laughs> ศัตรูน่าจะมาทางนี้ครับ ฮะ มีศัตรูมาแล้วเหรอ
Um, I'm
มีคนมาแล้วเหรอ
Still gonna
อ่ะ มีคน มีศัตรูเข้าไปแล้วเหรอ ไปไหนอะ ไปไหนแล้วเพื่อน อ้าว เมื่อกี้ไปไหนแล้ว อยู่ข้างบนทางซ้ายครับ โอ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะ โอ้โอ้ ผมยังหาไม่เจอเลยมันอยู่ไหนวะ <laughs> ผมยังหาไม่ เจอเลยครับ
Get in, get in, get in, get in, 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 in.
บ้าเอ้ย จะเสียจุด เอแล้ว ผมหาไม่เจอจริงนะเนี่ย ผมยังไม่เห็นแล้วมันบุกมาตอนไหนครับ โอเคเพื่อน
Are you like American?
Now it's kind of like an off-white, uh, dirty van, some scratches.
โอเคนั่น อันนี้นะ นี่ปะวะ ไม่ใช่ โอเค นี่ผมก็เล่น snipe นะครับตอนนี้ มุมนี้มุมไม่ค่อยดีเลย มีคนอยู่ข้างล่างเหรอ มีคนขับรถมาเหรอ ไอ้ยาเพื่อนใจเย็นนะครับ ตายแล้วปะ โอ๊ตมันอ้อมหลังมายิงอ่ะเกิดครับทุกคน โอเคผมรู้แล้วศัตรูมาจุดไหนนะ <laughs> คือผมไม่รู้จริงๆนะด่านนี้ไม่เคยเล่นครับ โอเค นั่นไง อู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอู้ยศัตรูเต็มเลย คนนั้นหนึ่งตัวครับ โดนไหมน่ะ
Get onto the pre-bombed white van
เออโอเคตายครับ
anyway.
โอเคมุมนี้ได้อยู่
The currently post-bomb but formerly
มีคนอยู่หลังไอ้เนี่ยหลังกำแพงอ่ะ
pre-bombed white van. Oh, I don't know.
ตายหนึ่งครับสวยครับ รู้จักว่ามือสไนเปอร์อันดับหนึ่งเพื่อนรู้จักว่า โอ้มันยึดแล้วเหรอ reload กันได้ไหมแต่แค่สองนัดครับ ยัดกระสุนเข้าไปอึ๊บ อึ๊บโอ้ชิวไหมชิวไหมทุกคน คือเราจะต้องต้านคือเราจะเข้าไปเราก็ไม่ได้ไงคือเราเป็น sniper ครับเราเข้าไป เราก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะนี่กล้าพูดเลย โอเคเพื่อนเกิดแล้วนะ มันก็น่าจะเกิดแล้วเหมือนกันครับ ฝั่งนู้นเหมือนจะเหลือแค่ละลอกเดียวแล้วครับเกิดไม่ได้แล้วครับ ไปเพื่อนไปยึดเลย ไปยึดเลยเพื่อนผมดักเอง โอ้ยโอเค ลงแล้วกันครับเออลงแล้วกัน อ๋อนั่นเพื่อนใช่ไหม โอ้ยเพื่อน ตัวอยู่หน้าเราตัวนะครับ ตายครับอือหือเกือบแล้วดีเป็นสไนเปอร์อันดับหนึ่ง <laughs> อ๋อมันเข้ารูนี้ ประตูอยู่ข้างในครับ ไหนวะเพื่อน โอ้ผมกลับก่อน ตายหนึ่งครับเออมา เออตายหนึ่งเออมาโอ้โหสไนเปอร์นี่มัน ดูเดือดจริงๆ เดินยิงเลยทีเดียว <laughs> โอเคมันนัดเดียวตายไงมันเป็นอะไรที่ดีมากครับ มีคนอยู่ครับ
Nice, start the last wave, guys.
ตายครับ เป็นสุดท้ายแล้วครับที่เขาจะเกิดได้
Wow. This is level six hundred and nine tactics.
ผมอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีครับวิ่งปรับไปจะรอดไหมรอดไหมโอเคขอบคุณมากเพื่อน
Six hundred nine sixty-nine.
โอเค เพราะมุมข้างเดิมมุมเดิมเนี่ยดีอะไรที่ดีมากแล้วผมบอกเลย โอเคเดี๋ยวเรา reload กระสุนก่อน เออดึงออกใส่ไม้ โอเค คือมุมนี้ศัตรูมันจะขึ้นมาได้ไงที่มันยิงเราเมื่อกี้ครับ นั่นเพื่อนเราใช่ไหม ตายด้วยโอ้โหโดนได้ไง อุ้ยมุมนี้ โอเค โอเคนั่นเพื่อนเรานะ เออ reload อึ๊บ อึ๊บชึบสุดยอดไป ไปหมดแล้วล่ะผมว่านะครับเรารอบสุดท้ายแล้วเขาเกิดไม่ได้แล้ว นั่นเสียงเพื่อนเราใช่ไหม อ่าใช่ครับ หมดแล้วปะสามนาทีครับทุกคนฝั่งนู้นน่าจะดันไม่ได้แล้วครับวิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยเพื่อนตายว่ะ โอเคเคลียร์ มันแอบอยู่ไหนวะนี่ไง มันขึ้นไปหาแล้วครับ เรียบร้อยครับผมวู้ แม่ วิ่งไปวิ่งมา <laughs> โอ้เดือดจัดจัดเดือดจัดจัดนะฮะ ภายในเปลี่ยนฝั่งนะครับก็จะไม่ได้เล่นกระบอกเดิมครับก็จะมีเป็นโมซิน นะครับโมซินหรือว่า เอส วี ดี เอส วี ดี เป็นสไนรัวนะครับหรือว่ากระบอกนี้เลยผมว่าผมเล่นโมซินดีกว่า นะครับใส่กล้องไกลเหมือนเดิมครับแล้วก็สลักเกลียวขาซ้ายไม่ต้องใส่เก็บเสียงครับ อ่าเท่านี้เท่านี้เนาะ หรือ เอส วี ดี ดีวะเอางี้ดีกว่าผมถนัดทีละนัดมากกว่า
Hey, look me, look me.
ใส่เกาะด้วยนะครับใส่เกาะหนึ่งไปบรรทุกระเบิดครับอ่าแล้วใส่ระเบิดไป เอาระเบิดปาไปหนึ่งลูกแล้วก็ระเบิดไม่พอ เอองั้นไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้ อ่ะพอเอาลูกเดียวครับ เหลือช่องไว้โอเคไปครับทุกคน ครับทุกคนเราจะต้อง ลุยในส่วนของจุด A นะครับต้องยึดจุด A ให้ได้ครับเราเหลือเรามียี่สิบละลอกเลยครับเพราะว่าเราเรียกว่าเราเมื่อกี้เราชนะเข้าไปเยอะครับ แต่เพื่อนคราวนี้เล่นเป็นโมซินบ้าง เดี๋ยวหามุมยิงก่อน ผมขึ้นซ้ายเดี๋ยวฮะซ้ายบนสุดไม่รู้ขึ้นได้ปะนะ ไอ้บ้าไอ้พลาดพลาดแล้วพลาดแล้ว อืมพลาดแล้วพลาดแล้วต้องแก้ให้ได้ให้ทันครับ reload ก่อนอึ๊บใส่ครับ หนึ่งสอง โอเคทางนี้ขึ้นได้ปะวะไม่ได้นะ เกือบแล้วผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้พลาดครับแต่เขายิงผมไม่โดนฮะถ้าเขายิงโดนผมตายแน่นอนเมื่อกี้ ข้างบนมีคนฮะ บ้าเอ้ย บนมีคนฮะ เสียงคนเหรอเสียงเพื่อนเราเอง โหเพื่อนขอสักหน่อยละกันตายครับ เพื่อนดันไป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  มีศัตรูปะวะ reload ก่อนได้ไหม อ่ะเพื่อนเรายึดแล้วครับรวดเร็วทันใจ เออไม่ต้องกลับเพื่อนอยู่นี่แหละ โอ้โหแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ คือตอนนี้คือเขากลับฐานฐานฐานเขาไม่ทันนะ ตอนนี้เพื่อนเราไปยึดจุด B แล้วนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหรวดเร็วทันใจ ไปครับ เราเล่น sniper อยู่แล้วนะครับเพื่อนเข้าได้เข้าเลยนะครับเราเน้นคุ้มกันเพื่อนให้ ทีมเราเก่งจัดนะฮะตอนนี้เพื่อนเราอยู่ B ไปแล้วนะฮะ มีถึง E นะทุกคน ดันให้ครบกันไปเลยไหม เก็บระเบิดควันไหม ระเบิดควันเราก็มีแล้วไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ไปครับผม โอเค ไปครับไป C ครับรวดเร็วทันใจจริงๆ ผมจะไม่ดันไวนะครับผมให้เพื่อนดันนะครับเพราะว่าเราเป็น sniper นะครับ เพื่อนดันไปก่อนเลยเพื่อนเพื่อนดันก่อนเลย ใครวะ ผมลงล่างดีกว่าฮะ อึ๊บ โอเค ตอนนี้มีตึกแล้วนะ โอเคโหมีตึกแล้วอ่ะอันนี้ลำบากแล้วครับ เพื่อนตายเหรอ เหมือนเพื่อนจะตายเมื่อกี้ ข้างบนมีคนแน่เลยโอเคครับข้ามครับทุกคนไปเล่น sniper ไป มันไม่บู๊มันไม่ได้ยิงไงเออไปทุกคน เสียงเราน่ะ snipe เหรอ อุ๊ด มันอยู่ตรงไหนวะน่ะขวามือครับเมื่อกี้ มันนอนแอบอยู่ นั่นมีตัวอยู่ข้างในครับ ตรงนี้มีมุมยิงอยู่นะ จะมีคนดักไหม ไม่น่าจะมีนะ ออกขวาครับ โอเคเราออก ขวา
This guy is here.
มีตัวดักในในตึกนะครับเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปโดนยิงตาย ตรงนั้นผมมีคนยิงเลยครับเหมือนนี่เสียงคนยิงจากข้างหน้าครับไกลๆอ่ะ ได้ยินนะครับทุกคน เพื่อนตายว่ะ ตายครับ โอเค ดักอยู่นานแล้วเพื่อนเมื่อกี้ เพื่อนเราเข้าสี่ละ reload ก่อนแล้วกัน อึ๊บ ผมดักฝั่งนี้ให้แล้วกันครับเผื่อมีใครวิ่งมา บายไม่ทัน เพื่อนยิงได้เมื่อกี้เพื่อนยิงได้ครับ หรือไม่ไม่โดน บ้าเอ้ย ได้ไหมเพื่อน โอเค โอเคนะเพื่อนเรานะ ได้แล้วครับ จุดต่อไปครับทุกคน เอาครับ sniper ดันครับดู โอ้จุดดีเล่นยากอยู่นะ โอเคฮะ ฮึบ เปลี่ยนมุมยิงนะครับ มุมนี้มีมุมยิงอยู่นะ แต่ว่าไม่เห็นศัตรูครับ reload รอแล้วกันฮะ <laughs> เดินมาไกลมากตอนนี้ เออ sniper คนเดียวเลยฮะ เดินอ้อมมาฝั่งนี้ โอเค ตายครับ มีการปาควันเฮ้ยขบวนนี้มี มีมุมยิงครับ
Oh, there's a drone on the right side of
อ้าวเพื่อน เออ <laughs> เพื่อนเนียนเหรอ แหม เดินมาไม่ยินเสียงเลย โอเค <laughs> กี้อุตส่าห์จะยิงแหมไม่โดนด้วยนะ โอเคครับ มุมนี้โอเคอยู่นะ แต่ถ้ามีใครวิ่งเข้านี่คือผมยิงได้เลยนะเนี่ย รอเลยครับ ดักศัตรูที่จะวิ่งขึ้นนะฮะ มุมนี้ก็มีมุมยิงแต่ว่ามุมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เพื่อนตายฮะ โอ้ไม่กล้าเข้าไปเลยอะคือเข้าไป บ้าเลยไม่โดน ตรงนั้นมีตัวครับ ไอ้ยาควันมันปิดแล้วอะมองไม่เห็นแล้วครับ โอ้เพื่อนใจเย็นนะครับโอ้ ว่าครับต้องโดนชาร์จครับ ไอ้ยา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ เก็บไปสิบสามคิวแล้ว objective ไม่ได้ทำนะฮะยิงอย่างเดียว เออ ไปครับทุกคน เพื่อนเราเข้าจุดดีไปแล้ว Let's go come on yeah come on let's go เหมือนจะมีคนอยู่จริงๆมุมนี้ก็ยิงได้นะ เพื่อนเราดีได้ป่ะเพื่อน โอ้มีคนยิงมา เพื่อนได้ดีแล้วโอ้โหรวดเร็วจริงๆฮะ สุดยอด ไปครับเหลือสุดท้ายครับโอ๊ยใครยิงวะ อยู่ไหนวะ ผมเห็นผมหาผมหาไม่เจอจริงนะเนี่ย วิ่งครับวิ่งครับไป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  เข้าข้างในก่อนอึ๊บหนีก่อนโอเค ขึ้นบนนะครับ แถวนี้ขึ้นได้ใช่ไหม โอเคจุดนี้ปลอดภัยฮะ โอ้โห โอ๊ยโอ้โหมันวิ่งมาเมื่อกี้เสียงดังคลิปแล้วผมหันไปแล้วไม่ทันครับเพราะเราเล่นสไนด้วยนะฮะไม่สามารถหันไปยิงสู้ได้แบบรวดเร็วนะครับ ยังไงดี ครับตอนนี้เพื่อนลุยไปแล้วนะครับเกือบจะได้แล้วครับ
Nice try, Fluky.
โอเคคือภารกิจ สุดท้าย
Fluky, I can't hear you.
ฝั่งนู้นเกิดไม่ได้นะศูนย์ละลอกแล้วครับ เปลี่ยน เป็นเอส
Why what?
วี ดี บ้างนะครับซึ่งผมว่า น่าจะจะน่า
Speak louder.
จะไม่ได้ใช้ครับ
Yeah, speak louder. I can't hear you.
เพื่อนก็คุยกันอยู่ฮะ เออ
I mean, like, very softly.
ไปเลยเพื่อน
Your microphone close to your mouth.
ไปครับไปครับ ไปครับไปครับ
Yeah, you gotta put it like, it should, it should be like
อ้าวชนะแล้วทุกคนสุด
very lightly touching the back of your throat.
ยอดครับ วู้เป็นการเล่นสไนที่เดือดมากครับผม อ่า เรียกว่าอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้คิวเยอะสุดนะครับแต่ผมก็ถือว่าผมก็คิวได้พอสมควรนะครับ คิวทั้งหมดสิบสามตัวนะครับเยอะสุดในทีมแล้วปะ เฮ้ยเยอะสุดในทีมทุกคนเฮ้ยสไนเก็บเยอะสุดในทีมครับอ๋อเรียกว่าทำอาชีพทำทำภารกิจของเราให้ดีที่สุดนะครับทำหน้าที่ของเราที่สุดคือเก็บศัตรูครับเยอะที่สุด ไงเราคิวเยอะสุดนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Insurgency Sandstorm ครับก็วันนี้มาเล่น Sniper ก็เป็นอีก หนึ่งปืนที่บอกเลยว่านัดเดียวคือตัดสินชีวิตได้เลยนะครับอืมสุดยอดครับเกมนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza นะผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ